โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม การหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยม ให้นำความยาวของทุกด้านมาบวกกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ สนามรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวด้านละ 50 เมตร ต้องการล้อมรั้วรอบสนาม จะต้องล้อมรั้วรอบสนามยาวกี่เมตร จากโจทย์ต้องการหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เนื่องจากรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มีความยาวทั้ง 4 ด้านยาวเท่ากัน ดังนั้นแต่ละด้านจะยาว 50 เมตร ในการหาความยาวรอบรูปจะต้องนำความยาวของแต่ละด้านมาบวกกัน ดังนั้น จะได้ว่าความยาวรอบรูปเท่ากับ 50 บวก 50 บวก 50 บวก 50 ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 200 เมตรนั่นเอง ดังนั้นจะต้องล้อมรั้วรอบสนามยาว 200 เมตร